ช่วงนี้ก็จะนำร่างนะครับขึ้นสู่ เมรุจำลองนะครับ คุณแม่นะครับก็ได้พูดถึงน้องวิรดานะครับ เป็นการล่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ สงสารคุณแม่นะครับ
วิรดาวงศ์เทวัญพ่อรอรับอยู่นะลูกนะพ่อชัยนรงค์ รอรับหนูอยู่นะลูก เทวดานางฟ้ารอรับหนู
อันนี้ตอนนี้คุณจิ้งหรีดขาวน่าจะเป็นลมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปปฐมพยาบาลไปก่อนนะครับทุกท่านนะครับเพราะว่าบรรยากาศแดดร้อนมากนะครับ ตอนนี้ทีมกู้ภัยนะครับก็ได้นำพาคุณจิ้งหรีดขาวเข้าร่มนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คุณแม่นะครับได้บอกกล่าวน้องวิรดานะครับผม FC ที่รับชมทางไลฟ์สดนะครับแล้วก็คลิปย้อนหลังนะครับตอนนี้ ขอหัวใจ3ดวงรัวๆนะครับให้กับน้องวิรดานะครับ
นะลูก นี่หนูขึ้นวิมานเลยนะลูกนะอยู่บนสวรรค์นะลูก หินวดีภูวะรุ่งเรืองหิรัญ
โลกนี้คือโรงละคร ปวงนิกรเราท่านเกิดมา ต่างไร่รำทำทีท่าไปตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีร้างมีรักมีจากมีจรพอจบละครชีวิตก็ลา เขาบอกว่าชีวิตคนเราเหมือนละครทุกตอนบทมีสลดโศกเศร้าเคราสุขสันต์
ร่างของน้องวิรดานะครับขึ้นสู่เมรุจำลองแล้วนะครับทุกท่าน
มีหัวเราะร้องไห้รักใคร่กันที่สุดนั้น เมรุเผาศพจบการแสดง การสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพนะครับเรียนท่านแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกคนทุกท่านนะครับกระผมนายอาทิตย์คำพิรานนท์
สงสารคุณแม่นะครับ
หรืออาทิตย์เพชรเริงชัยนะครับผู้ทำหน้าที่พิธีกรครับ
FC ช่วยกันส่งกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะครับ
ค่ะดิฉันร้อยตรีหญิงรุ่งทิวาคงสนนนะคะหรือหมวยรุ่งทิวานะคะพิธีกรจากรายการชุมทางดาวทองช่อง 7 HD นะคะออกอากาศทุกวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะจะทำหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการในช่วงพิธีฌาปนกิจน้องวิรดา
ครับผม
น้องสาวที่น่ารักของพวกเราค่ะ
ครับซึ่งขณะนี้ครับเราทุกคนได้พร้อมใจกัน ณยังสถานที่ลานกีฬาของโรงเรียนอนุบาลสังขบุรีนะครับสถานที่ ตั้งเมรุชั่วคราวนะครับ เพื่อร่วมส่งน้องวิรดาวงศ์เทวัญหรือน้องวินะครับที่รักของเราทุกคนไปสู่ในสัมปรายภพนะครับสู่สวงสวรรค์นะครับ
FC ในไลฟ์สดนะครับให้กำลังใจคุณแม่เยอะนะครับ
การจัดสร้างเมรุลอยในวันนี้นะคะเป็นการแสดงออกถึงความรัก
ส่งหัวใจมาเยอะๆนะครับสีดำนะครับให้ ไว้อะไรนะครับ
ความผูกพันและความเคารพอย่างสุดซึ้ง
ให้คุณแม่เข้มแข็งและสู้ต่อไปให้ได้ครับผม
ซึ่งครอบครัววงศ์เทวัญและผู้ใกล้ชิดเนี่ยตั้งใจที่จะมอบให้กับน้องวิของเรานะคะก็ต้องบอกเลยว่าการจัดเมรุลอยในครั้งนี้ไม่ใช่เพียง
ครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาจุดตะเกียงนะครับไม่ให้ดับนะครับทุกท่านนะฮะ
สถานที่สำหรับประกอบพิธีทางศาสนาเท่านั้น
ใช่ฮะ
แต่ยังเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศสุดท้ายของน้องวิ
ครับ
ซึ่งเป็นเวทีชีวิตที่งดงามอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับศิลปินผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นที่รักของมหาชนทุกท่านค่ะ
เปรียบเสมือนนางฟ้าของพวกเราทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนได้ หลอมรวมเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันนะครับ
ตอนนี้
หัวใจดวง
คุณแม่ได้ใส่แมสนะครับ
สีขาวอันบริสุทธิ์นะครับที่จะได้มาร่วม ส่ง นางฟ้าของเราไปสู่สวงสวรรค์ชั้นวิมานแมนด้านบนนะครับ
ค่ะในอดีตนะคะเมรุลอยเนี่ยถือเป็นธรรมเนียมในท้องถิ่นที่ใช้ในงาน ฌาปนกิจของบุคคลสำคัญซึ่งมีคุณูปการต่อชุมชนและยังสะท้อนถึงหลักธรรมแห่งความไม่เที่ยงนะคะ
ครับ
ในพระพุทธศาสนาว่าชีวิตเนี่ยเป็นเพียงการพักชั่วคราวเมรุลอยก็เช่นกันค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณแม่กับคุณกุ้งวางรูปของน้องวินะครับ
งดงามชั่วคราวแล้วมลายหายไปเช่นเดียวกับสังขารค่ะ
ครับก็เป็นข้อคติธรรมที่นำมาให้กับทุกท่านได้ รับฟังกันนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านผู้เกียรติเคารพทุกท่านที่เดินทางมาร่วมในงานวันนี้นะครับขอให้ท่าน นั่งบริเวณเต็นท์ทางด้านทิศเหนือและด้านทิศใต้นะครับในส่วนของเต็นท์ตรงกองพิธีการนี้ขอให้เป็นในส่วนของพระคุณเจ้าคณะสงฆ์และแขกผู้เป็น VIP นะครับต้องขออภัยหากไม่ได้ให้การต้อนรับท่านทั่วถึงนะครับและวันนี้ยังมี
ตอนนี้คุณแม่ก็พักก่อนนะครับทุกท่านเพราะว่า
ในส่วนของศิลปินดารานักแสดงนะครับ
ท่านเหนื่อยครับ
ขอให้ตั้งเข้ามาพักผ่อนที่เต็นท์ตรงด้านกองอำนวยการนะครับวันนี้จะได้รับชมในส่วนของระบำสุริยา
คุณจิ้งหรีดขาวตอนนี้ก็ได้รับปฐมพยาบาลแล้วนะครับ
นาฏดนตรีนะครับเป็นระบำชุดสร้างสรรค์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับโดยการถ่ายทอดท่ารำโดยท่านอาจารย์ชาตรีวีรวัฒน์และศาสตราจารย์สุขสันติ
ตอนนี้คุณแม่ก็ได้นั่งอยู่ตรงเก้าอี้แบบว่าไม่ร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูทางอาการของคุณจิ้งหรีดขาวกันนะครับ
เทวันนะครับควบคุมการแสดงโดย
ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่นะครับคุณจิ้งหรีดขาวนะครับ
ท่านอาจารย์ประสิทธิ์วงศ์นินหรือพระเอกประสิทธิ์วงศ์นินวงศ์เทวันนะครับ
ก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าแดดร้อนนะครับแดดร้อน
สำหรับวงดนตรีปี่พาทย์นะครับที่มาบรรเลงนะครับ
ครับขอให้คุณจิ้งหรีดขาวสู้ๆนะครับทุกท่านนะครับ
ใน
ส่งกำลังใจให้คุณจิ้งหรีดขาวด้วยนะครับ
งานวันนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์
FC ทางแมงกะบี้ฟิล์มเนาะนะครับ
นะครับแล้วก็ร่วมเป็นน้ำจิตน้ำใจในเดียวกันก็คือปี่พาทย์วันนี้ของน้องปอแป้งสินประเสริฐนะครับปอแป้งสินประเสริฐนะครับก็ขอบพระคุณวงดนตรีปี่พาทย์นะครับเดี๋ยว ผมจะประชาสัมพันธ์คู่กับคุณบุญนะครับได้
พี่กุ้งนะครับก็ได้ให้คุณจิ้งหรีดขาวนะไปนั่งจุดเดียวกันนะครับ
ให้ทุกท่านได้ทราบเป็นระยะในเรื่องของขั้นตอน การต่างๆครับ
ค่ะ เบื้องต้นนะคะแจ้งในเรื่องของลำดับพิธีก่อนนะคะลำดับพิธีของงานฌาปนกิจในวันนี้นะคะความจริงเราเริ่มทำบุญกันมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วใช่ไหมคะพี่ก๊อฟก็เป็นการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการเคลื่อนย้ายร่างผู้วายชน
ใช่ครับ ครับ
นะคะมาที่สถานที่แห่งนี้ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนอนุบาลสรรคบุรีนะคะเอื้อเฟื้อในส่วนของสถานที่ต้องกราบขอบพระคุณด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปน้องวิ ที่ ตั้งกรอบรูปไว้นะทุกคน
ครับผม นะก็ต้องอย่างที่ได้นำเรียนประชาสัมพันธ์ไปให้กับท่านผู้เกียรติทุกท่านได้ทราบนะครับต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสังขบุรีที่อนุเคราะห์สถานที่ในการจัดเตรียมนะครับเมรุชั่วคราวให้กับนางฟ้าของเรานะครับในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการช่วงนี้นะครับ
ตอนนี้คุณกุ้งนะครับเดินขึ้นไป ที่เมนจำลองนะครับ
FC แฟนคลับท่านใดที่ต้องการจะบันทึกภาพนะครับในบริเวณเมรุชั่วคราวนะครับก็สามารถที่จะร่วมบันทึกภาพได้นะครับหลังจากในเวลา 13 นาฬิกานะครับจะได้กรุณานิมนต์พระสงฆ์นะครับจำนวน
ทุกคนครับ
40 รูปสวดมาติกาบังสุกุลนะครับ
ส่งนะครับ ดวงจิตนะครับถึงน้องวิรดานะครับ
เราก็จะได้เข้าสู่พิธีการเป็นลำดับ
เรามาส่งน้องวิรดาวันสุดท้ายแล้วนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ
ขอกำลังใจจาก FC ด้วยนะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีการแสดงพิเศษนะคะ เพื่อที่จะ
เอาคุณแม่นะครับอุ้ยขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เป็น การไว้อาลัยนะคะกับน้องวิรดาของพวกเราซึ่งถือเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยแขนงที่ โด่งดังไปถึงต่างชาตินะคะต้องบอกว่าเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่หาดูยากแล้วก็คงคุณค่านะคะที่ทุกท่านจะต้อง
ใช่ฮะ ครับ
ปุ๋ยเชื่อว่าทุกท่านน่าจะต้องตราตรึงแล้วก็ชื่นชอบเป็นแน่นอน
ผู้ ครับ
นะคะวันนี้นะคะจะมีในส่วนของการแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุยส์นะคะแล้วก็จะมีการแสดงนาฏศิลปินอย่างที่คุณก๊อฟได้พูดเมื่อสักครู่นี้จากคุณประสิทธิ์
ครับผมจากท่านอาจารย์ประสิทธิ์วงศ์นินนะครับเป็นผู้นำมาในการควบคุมการแสดงซึ่งถือว่าเป็นการควรที่จะอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะพี่ประสิทธิ์นี่ก็ถือว่าเป็นเมื่อถ้าย้อนกลับไป พี่ประสิทธิ์เคยแสดงลิเก
ครับ
เป็นพระเอกคู่กับน้องวิรดาทุกวันเลย
ตอนนี้นะครับคุณแม่นะครับคุณกุ้งนะครับ
นะคะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปแล้วก็แฟนๆทุกท่านจำได้
สามีของคุณวินะครับ
นะคะวันนี้พี่ประสิทธิ์ก็มาร่วมไว้อาลัยโดยการมีโชว์พิเศษมาฝาก
ลูก น้องพาคินนะครับ ก็ได้ มาทางด้าน
กับทุกท่านรวมถึงน้องวิด้วย
เมนจำลองนะครับทางด้านหน้านะครับ
ครับถือว่าท่านอาจารย์ประสิทธิ์เป็นนักแสดงศิลปินนาฏ ลิเกไทยชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับเป็นทั้งครูอาจารย์ด้วยนะครับ ซึ่งการแสดงในส่วนของหุ่นละครเล็กโจหลุยนะครับซึ่งเป็นการแสดงที่หาชมได้ยากนะครับส่วนใหญ่จะทำการแสดงในโรงละครเล็กนะครับของ การแสดง แห่งชาตินะครับก็เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมีโอกาสได้รับชมนะครับถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ทางทีมงานของการแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุยนะครับ วันนี้นะครับได้รับความเมตตาจากพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ฤาษีตาไฟนะครับท่านเจ้าคุณพระมงคลจิตโกศลนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค
ชุดของน้องวิรดานะครับ
3เจ้าวาดวัดเทพหิรัญ ให้ความเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้นะครับพร้อมด้วยพระราชวชิรกิจจาธรนะครับท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทวัดพระบรมธาตุวรวิหารนะครับจะเป็นองค์แสดงธรรมกถาธรรมนะครับให้พวกเราได้รับฟังนะครับได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระรังสีวชิรคุณเจ้าคณะอำเภอหนองมะโมงเจ้าวัดทรงเสวยนะครับท่าน